เอาเจาะ
เอาเจาะติโอ้
เอาเจาะเพิ่นว่า
ยอย่าสิเฮ็ดเอาเจาะโอ้ยเอาเจาะก็บ่ได้แซ่บเด้พี่น้อง
ว่าก็มีปลามีหยังเฮาจะบ่ได้ว่า
บ่เอาเจาะดอกส่ำนี้ก็ลาบออกมา
บ่ซื้อเรื่องหนูน่ะ ให้เบาคุยฟักเอา
กินแล้ว
แม่น ฟักมุนๆสู้กันกินแซ่บๆ
ทางนี้แม่น้องไผเป็นผู้หั่นผักถ่าบ่าวปุ๋ย
ครับ
แล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ไอ้ม่วนแปลผักกะเดามาพี่น้องว่าเสียไปไสเที่ยวถามหาถูกจ้าจ้ะ
โบราณ
สูตรโบราณตัว
สูตรโบราณตัว
ไป
ลงไปบัดนี้
ห่วยขาดจังได๋บ่ทันซิมอยู่ ก็คิดว่า ผ่านแล้ว ผ่านแล้วแม่นบ่
ผ่านแล้วมาเด้อมาเด้อทางนี้เตรียมพร้อมแล้วเด้ทางนั้นคือได้ถือผู้ละขวดผู้ละขวดให้น่ะ
แนวกิน
ดีจ้าแม่น้องไฟจ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้าเฮาสิมาหดผักให้ประตูพี่น้อง
มันหนาวบ่ต้องการน้ำปะนะ
ประตูบ่อยู่เพิ่นไปเฝ้าหลานเด้อจ้าพุ่น มีผักหยังแหน่โอ้ยขำ
บัวเราอยู่ไสบัวข่อยก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละ
เอาหดก่อนนั่นก่อน
ว่ามันกินไม่ไหวล่ะ
แม่น
อันนี้ผักชีจีนนี่
แล้วก็ปลูกงามอยู่ตัว <laughs> งามคักพุ่นผักชีจีน
อันนี้ แตง
อันนั้นแม่นหยังนั่นแตง
แตงเลย
ว่าเรามามันสิตายหดไป
อันนี้บักบวบนี่
บวบแล้วปลูกไว้แต่ให้ขึ้นข้าง ไป เอากาแฟกับมานะโมโอ้ยได้ยินว่า
ผักยีหลามีตู้
เอา
นี่
ผักกีฬา
ยีหลาเรา
<laughs> เออ
พ่อจะหดหลายเด้อ
เอา
เอาไปยัง
มีตู้หดน้ำไหลมันเลยสิตาย
โอ้ผักยีหลา
ขอเราขึ้นมาเงียน
ถ้าย่านมันตายก็เลยตายสิ
เลยสิตายซ้ำ
เอาซ้ำนี่ล่ะปะ
ไป มาสิไปยามป่าเด้อจ้ะ ไปเบิ่งว่า
รอดเอา
หาปลาเบิ่งว่าสิพอได้กินบ่
บ่ได้ห่อปลาดุกนู่นนี่แล้วไปปิ้งสู้กันกิน
เช้านี้เอา โอ้ยปลาดุกก็แซ่บเด้
เนี่ย
เอาปลาดุกในเปียงเฮา
<laughs> ได้การอยู่จริง
มายามจันเบาแอ
เอาไปกัน ยามจันทร์ติเดี๋ยวนี้ว่าแม่น
สวัสดีครับพี่นุ่นครับ
โอ้
สายบ่ตึงแสดงว่าจันลั่น
อ๋อเป็นซั่นติ คันสายย่านนี่คือจันลัน
เมียน
คันสายตึงๆนี่คือ โอ้มีรุ่นมีรุ่น น้องนี่ติจันเบ้าแอเอามาให้หมานบ่
หน่วยคือมีซีรีส์
เอาคือว่ามีหยัง โอ้ยนั่นเด้โอ้
โอ้นั่นดิ นั่นดิ นั่นดิ
ย
นั่นดิ
ว่าแม่นลั่นตัวเอามีตัวหนึ่งอยู่นั่นน่ะ
นั่นดิ
โอ้โอ้โอ้มีตัวหนึ่งอยู่พี่น้องนั่นน่ะ ปลานิล
ครั้งแรก
โอ้
ตั้งแต่เอามา
มาเด้อคนเลย
<laughs> มาแล้ว
มันก็อีถือใส่ที่ไว้จนว่าลืมข้าวมันเด้
จันเบ้าแอ โอ้โห ถือน้ำเขาแล้ว
ตอนนี้
วันนี้ไง
อันนี้ไงตัวหนึ่ง
ก็ได้ย่าง
เปิดจังไงล่ะ
เดี๋ยว
<laughs> เอาเป็นบ่ล่ะบัดนี้
โอ้ยมันสิบ่ไปลงพุ่นติมันสิโดดเดี๋ยวมันจับบ่ได้เดี๋ยวมันสิบาดมือ
แม่นอยู่มาคันลงกันหน้าเฮา
เอาไปกัน
ไปลงกันหน้าพุ่นละคักนักแนวเลย
พี่ สิว่าสิแบกกันลงเรือไปได้เนาะป๊าด
แม่น
พูดอ่ะ
บ่แม่นเบาๆเด้พุ่น
เอาแม่ต้องไปมาเอาบัดนี้
เอาบัดนี้ เราเอาใส่เทละจักจันล่ะแบกลงเรือไป
ระวังเด้ออย่าไปจับ
โอ้
ว้าย
โอ้ยระวังบาดมือเด้อ
เอาใส่
เอานี่ละตัว
เอา
โอ้ยเป็นไง
แรกแหกหมาน
<laughs> ของจัน
จันหมานเบาแอได้นี่
หมานตรงนี้ล่ะเบ้าเอ๋เอ้ย
เอา เอา
จันเจ้าก็ได้
ประมาณเอาน้ำบ่ปลาดุกอ่ะ
บ่ปลาดุกบ่ดอกเพราะว่ามีได้กินเติมอยู่
เจ้เอาไปคันมีแนวกินอยู่บ่นะพี่น้อง
ตัวเดียวนี่ละ ไป
มีหยังกินอีกบ่ปุ๋ยบัดนี้ ได้ปลาตัวหนึ่งแล้วว่าลุงนว่ามีแนวกินอยู่พุ่นอยู่พะนะ
หนาวบัก
มีหยังล่ะบัดนี้
มื้อนี้มาเฮ็ดน้อยๆ
เอาเจาะ
เอาเจาะติโอ้
เอาเจาะเพิ่นว่า
ยอย่าเสียเอาเจาะเถอะโอ้ยเอาเจาะก็เป็นตาแซ่บเด้พี่น้อง
แต่ว่าก็มีปลามีหยังเฮาสิบ่ได้เอาปลามาตื้มอีกจักหน่อยติหึ
ปาด
กินบ่หมดดอก
เนื้องามๆพี่น้องหืม
ฟักมุนๆรถเบา
เอาแบบบ่ได้ต้องยำมันบ่
แม่นมื้อนี้อย่าไปฟักน้ำใส่น้ำกันเด้อล่ะ
อืม
ใช่จ้ะ
อืม บ่เอาเจาะดอกส่ำนี้ก็ลาบออกมามันสิกินหมดบ่
บ่ตื้มดอกหนูน่ะ ให้เบาปุ๋ยฟักเอา
กินบ่หมดดอก
เนื้องามๆพี่น้องโอ้ย สดๆ เต็มเชียงเลย
ให้เบาปุ๋ย หาป่นกบก็มี
ป่นกบก็มี <laughs> เออ
โอ้ตอนนี้เสียบๆต้นหาผักกระดองมาใส่
ป่นกบเฮาก็มี นี่ฟักมุนๆเลยติบ่ปุ้ย
มื้อนี้ฟักมุนๆลองมึง
โอ้ยไปผักกะเดามากินกับลาบคือสิแซ่บคักเด้เนาะ
คืออยู่เดี๋ยวจะไปหาเบิ่งอยู่ดอก
ไปหาให้แหน่ลุงนั่นเพิ่น
ไปใส่ปลาควาไป
ฮะ
ไปโนดใส่ปลาเค็งพุ่นแล้ว
กำลังเป็นแล้ว เดี๋ยว
ปลาข้าวพร้อมพุ่นแล้ว
พุ่นละทางหัวหน้าเฮาพุ่นละ
เพราะมันเป็นปลาดูมันไง
สดคักเด้มื้อนี้พี่น้องนี่ ตับก็ได้
สิว่าคักว่าหยังสิว่าติ
คักมันยังแล้ว
เอาเหรียญใส่อีกนี่
บักมุนๆลาบกินกับผักกะเดานี่คือสิแซ่บคักเนาะบ่ปุ้ย
ขมลำแล้ว
อันนั้นเนาะ
ฟักหมดเลยบ่นี่
เอาหมดเลยเมามื้อนี้บ่ได้ตั้งบ่จุดอกมื้อ
ลาบหมด บ่ซอยจุมื้อนี้ลาบอย่างเดียวแม่นบ่
แม่น แม่นฟักมุนๆสู้กันกินนี่แซ่บๆตอนเช้า
ลาบอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้
สิล่ะพี่น้อง อันเก้าๆนี่ตอนเช้านี่ก่อนสิกลับบ้านนี่ต้องมีแนวเลี้ยงพร้อมเด้
คืนที่สองคืนที่สอง
คืนที่สอง
198 บาทแล้วเด้อเสียเปียก
แม่น <laughs> อย่าลืมเด้อนะ
อย่าลืมเด้อ 198 บาท
อย่าลืมเด้อ 198
โอ้ยเราก็เลี้ยงอันนั่นอยู่ <laughs> มาบ่ว่าเอาของเราดอก <laughs> พี่น้อง
แต่ว่าเมื่อคืน6
เราเลี้ยง
ทุ่มลุกขึ้นมาสองคนกอดรักเสาไว้
เป็นหยัง
หลังคาสิออก
ล่ม
มันลมแห้ง
ลมแห้ง
โอ้บ่ว่าแล้ว
ตีกว่าได้เหลียวบางอย่างขึ้นพะนะ
เตียงกับเตียงย่างหรูเลยเด้บ่เตียงธรรมดาพี่น้อง
198 แล้วผู้หนึ่งไล่ไว้
อย่างย่างรู้
เตียงรู้ล่ะ
ยางแห้งบ่ได้มันสิหรู
รู้คักรู้แน่ติ
หรูคัก
ผักมุนๆดีคัก
ออกแล้วขาดแล้ว
บ่เป็นหยังดอกสิเปียกน้ำลำไยซื่อๆ โอ้ย เพิ่นว่าเพิ่นมีน้ำลำไยให้บ่าวปุ้ย
ของแม่น้องไฟก็มีน้ำองุ่นเด้
ป๊าดมีน้ำองุ่นพู้นติ บู๊ย
องุ่นจั่งใดคือสีแดง
สาวติ๊กเลี้ยง
มีน้ำลำไยกับน้ำองุ่นพู้นติ
เอาน้ำองุ่น
เอ้า เฮ็ดให้มันแซ่บเด้อได้กินน้ำลำไยกับน้ำองุ่นแล้ว ทางนี้แม่น้องไผเป็นผู้หั่นผักท่าบ่าวปุ้ยเป็นผู้ฟักจ้ะ เอา
เอ้า
30 กีบพี่น้องอันนี้
แล้วล่ะ
หั่นเครื่องในใส่พร้อม
ตับ
ตับหวาน มื้อ นี่หยังบ่าวปุ้ย
ไข่หลัง
ไข่หลังพี่น้อง โอ้ย ลาบใส่กันติ
จุก็ได้ลาบใส่กันก็ได้
ก้อยใส่กันไปเลย
แม่น
งามคัก สดๆคักๆเนาะบ่าวปุ้ย แม่ม่วนไปเอาผักกะเดามาพี่น้องบ้านเสียไปไสเที่ยวถามหาป๊าดมันงามแล้วติแม่โอ้ยกินกับลาบพอดีคักเนาะ
บัดนี้แหละน้องชายอยากสิบ่ได้กิน ผิดไม่ร้อนบัด
<laughs> มันปิดแม่ลูกอ่อนติผักกะเดา โอ
เพิ่น้ เที่ยวถามหา
ครบเครื่องแล้วพี่น้อง ลาบกินกับผักกะเดา แซ่บๆมื้อนี้ ผักกะเดาก็อยู่หัวนาเฮาสดๆแม่ม่วนไปเก็บมาล่ะ ทางนี้สิเปียกสิ ย่างหนู
โอ้ยหนูตัวใหญ่ครับ
เพิ่นได้หนูหลายคักเมื่อวานพี่น้องลงแหน่เอ้ย
ตัวใหญ่คักสิย่างสู่ตาเซียงกินหอมๆแซ่บๆ
<laughs> ย่างหนูนำ เอา ปลาพี่น้องปลาตัวเดียวนั่น
ปลาสุกแล้วบัดนี้สิย่างหนู
สุกแล้วเฮาสิย่างหนูต่อ ลงไปเอามา ย่างหนูต่อ
โอ้ อันนี้ออกก่อนจัง
ลม แห้งคัก
ย่างง่าย
มันสิบ่สุกเอาอันเครื่องในออก ใกล้สุกไปแม่น้องไผ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเราก็ไปลาบตัวเนาะ
แหมแล้ว ลาบเลยก็ได้
พอลาบเลยไป
ลาบเลย
เอาสิมา ลาบเด้อจ้ะบัดนี้
นี่สู้แล้ว ต้มเรียบร้อย
เอาตีป้อนใส่
เรียบร้อยเพียพี่น้อง เนาะ
ไอ้เหี้ย
เพียเราต้มเรียบร้อยแล้ว
ผ่านอย.มาแล้ว
ทานแล้ว
โอ้โหหอมลงไปนี่ห้วย ผักกระเดามีเสเรานำตัวเด็ด
ไงผักกะเดาก็มาไว้ข้างอันซ้ำคักบันหยังพี่น้อง
สายขม
<laughs> ย่านแต่ว่าบ่มีแนวผักกลับ เอามาวางข้างซ้ำ
มาบาดนี้พี่น้องบาดนี้ สู่รถ
ชูรสลงไป
ใส่หมดรวด
ยาถอ
เหลือเท่านั้นเด้นั่น <laughs> ยอมไว้แม่น
เดี๋ยวตอนนั้นเลย
อยู่รถหมดเด้ประตูบ่อยู่เด้
<laughs>
ข้าวคั่ว
ตอนนี้มันเบิด
เอาแม่เจี๊ยบเอามาให้หลายอยู่
ว่าไปสลัดที่
มาสิล่ะพี่น้องแม่เจี๊ยบให้กระสอบหนึ่งหมดตัว
ขี่พอดลงไป
นะพี่พรลงไป
ผมตายโบเลียงรถเบา
อ๋อ
หอมข้าวคั่วเหียพริกป่นตัวบะปุ๋ยเฮา
ปลา
เดี๋ยวเจียงน้อยๆกัน
หอมข้าวคั่วพริกป่นลงไปบัดนี้
เที่ยวจะหยิบหนึ่ง ข่าวๆว่าดอกว่าอยู่กับผู้ปรุงดอก ใส่สองหยิบโหบ่เป็นหยัง
เกียร์นั่นบ่
เหยียดลงไปมันยังนัวแต่
อ๋อ
ขาดบ่ได้คือเจีย สูตรจ้าชาติต้องแม่นต้องมีปลาแดกเนาะพี่น้อง
ปลาแดก
<laughs> แล้วว่าสูตรจ้าชาติ
สูตรโบราณต้น
สูตรโบราณตั่ว
สูตรโบราณต้องใส่ปลาแดกนำติ
โบราณ
ที่ใส่น้อยกัน
บ่ใส่ก็ได้
แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน
โอ้
แซ่บไผแซ่บมันเนาะ
สูตรอีฉันนี่บ่เกี่ยว
อืม
แซ่บคือโต
เป็นตานัว
<laughs> นัวคือเก่า
ว่าขอข้าวคั่วจักหน่อยแหน่พี่รุ่นข้อยคิดว่าอยู่
นะเดี๋ยวก่อนน้อยเนาะ
แม่น
หอมเด้พี่น้อง หอมข้าวคั่วพริกป่นใส่กัน
อยากจะบอกเลยเนาะ
ถือกินเนื้อเข้ากันจักหน่อยนี่โอ้ย
มา
เออมันแข็งโกโก้มา แถมนะพี่รุ่น
แถม
แถม
เอ้ยหอมข้าวคั่วหิวข้าวเหนียว
นั่นล่ะ
เล็บน้ำลายนำแล้วพี่น้องผู้ใดกำลังหิวข้าว
ขนาดบ่กินดิบนี่ว่าติ
<laughs> เล็บน้ำลายนั่นแหละหอมข้าวคั่วแหมมันหอมข้าวคั่วพริกป่นลงไปแล้วมันหอมเข้ากัน
หอมข้าวคั่วนี่
สุดหอมเลยพี่น้องมัน
พริกผงใส่ไป
ใช่แล้วเด้
ใส่แล้วครบเครื่อง
เตี้ย
แม่น
แล้ว เหลือแต่หอม
แม่น
ก็หอมก็หอม เอา
บัว
หอมลงไป
เอาลงไป
หอมลงไปวันนี้จะแซ่บเป็นตัวพี่น้อง เอาซ่อนดิ
ก่อน
เตรียมจะจิ้ม
หิวของเงาๆดิ
เอาไปรุ่นลองมากันนะ
ลองกันนะลองกันนะ
เอา
เอา
ขาดเกียร์บ่
ห่วยขาดจังได๋บ่ทันซิมอยู่
โอเคก็คิดว่าสนอกว่า
เอา จังได
แม่นบ่
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วแม่นบ่
ผ่านแล้วเอา
ตักมาสิไปคั่ว
เจ้าของ เอาผู้ท่าเอาไปคั่วกระทะ
ทุกหัวน้ำ
<laughs> คั่วน้ำ
อีกหน่อยหนึ่ง
<laughs> แถม
พอ
เอา
ผู้บ่กินดิบก็กินสุกเด้อจ้ะ คั่วก็เป็นตาแซ่บคือกัน เอามากินห่มไม้ใหญ่เฮาก็เก่าละ มื้อนี้มีสาวเดียวมีแต่แม่ม่วน มานั่งถ่ายายนวลบ่มา กินข้าวอยู่ห่มไม้ใหญ่จ้ะ มาเด้อมาเด้อ ทางนี่เตรียมพร้อมแล้วเด้
มา
เอา ทางนั้นคือได้ถือพละขวดพละขวดนี่น่ะ
แนวกินก็แซ่บตัวเพิ่นน่ะ
ย่างเที่ยงเที่ยงแน่เด้
ยังไม่ลงกูปลาเด้
อย่างเที่ยงเที่ยงแน่โอ้ยคุณ เออย่างเที่ยงเที่ยงแน่เด้อ มามาบัดนี้ กินโฮมพี่ละจังกว้างขวางเฮา ไอ้ถ้วยหยังบ้าปุ้ย ป่นกบ ได้ป่นกบ
พี่น้องพี่น้องก็มาห้องก็หนึ่งเขาแล้ว
ไป ไป
เอาน้ำในวงใส่กับปีรุ่นอยู่รุ่น
ไปยังล่ะ
ป่นกบอ่ะ
สุกเด้อจ้ะ สำหรับผู้ว่ากินดิบ
แม่นแต่ก็เป็นสั่นละ
มาเสียผู้บ่อยาก
ดิบๆนั่นละทั้งสุกทั้งดิบนั่นละ
ลาบเด้อจ้ะนี่
มันคือแม่ขาย
ของแท้เด้ จานละร้อยจานละร้อย
เดี๋ยวว่าปีนี้ล่ะ
เด้อจ้ะกินลาบน้ำกัน เฮ็ดทั้งลาบสุกลาบดิบจ้ะพุ่น กินกับผักกะเดาเด้อจ้ะมื้อนี้ผักกะเดาเฮา
อันนี้แม่นั่นย่างหนู
ปรุงแล้ว อันย่างหนูเสียเปียก มาเด้อจ้ะมากินน้ำกัน
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันกินของง่ายน้ำกันแซ่บๆน้ำกันตอนเช้านี่
กินมันกันนะว่าปุ้ย
ใส่ปลาคอกำลังพูกับพี่น้อง
โอ้ยคักเป็นหยังล่ะผักกะเดาเฮาเนาะ
ตุ่ม
คุยกับลาบเลยสิบ่าปุ้ย
ว้ายปากขยายหายก็งูเหลี่ยมพี่น้องเลย
โอเค
ลองมึงเดียวก็บ่
ผมลำ ครับ มา ขอโทษ
เอาเลยก่อนเฮา เออพี่น้อง FC สุหมองสมบัติละครับมากินของง่ายกัน
ครับลมหนาววิวดี
แม่นลมกันแห้งวือวืออยู่นี่ล่ะ
ถึงลาบบ่ไปเด้อ
กินลาบก้อยซอยเสียเครื่องอย่างหนู
ครบเคียงละมื้อนี้
ผักกระเดาถือว่าเป็น เปิดงานแรกครับต้นของวัยรุ่น อาทิตย์น้อยอยากว่าซั่นเพราะอันผักกระเดาต้นของเขาเป็นไปว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ทันเป็นดอกลูกมันก็สิร่นใบเทื่อนี้เป็นแล้วพอดีก็เพิ่นคลอดลูกเจ้าสิกินได้หรือบ่ได้เด้
ผิดแม่หรือว่าอยู่
เด้เผ็ดอยู่บ่
จักแล้วขมๆก็คิดว่ามันสิผิด
โอ้
มันขมเนี่ยมันหวานผักกระเดา
พอผู้ผิดก็ผิดอยู่
แซ่บผักกระเดาต้นนี่มันหวานไหม
ถึงอยู่หยัง
ถ้าหมอเพิ่นว่าบ่ให้คลำเนี่ยเนาะ
หมอบ่ให้คลำหยัง
แม่น เราต้องคลำเบา
อาหารเพิ่นบ่เป็นตะคลำเด้ค่ะสมมุติว่าอาหารคนไทยเอง
เนาะ
แต่น้ำมันเฮามันก็เป็นตะ
เด้อเสี่ยปั๊ม
อยากรู้เรื่องว่าเตี้ย
เสี่ยเปียกมาเนี่ยมันเนี่ย
นอนหลับบ่หลับบ่เนาะ บ่ปุ๋ยบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
ตัวใด
หาอยู่หากินเนี่ยทุ่มมันเนาะ
มันหาบ่เห็นบ่ยามขึ้นตัวข่อยบ่ได้ตัว
บ่ได้แล้วตัวคู่หวยล่าเนาะ
ล่างานไกลไม่หยังมันบ่ต้องไปดอก
ลงไปหลังเนี่ยติดเลยเด้อมื้อเช้าหม้องจอดรถ
มองข้างหวยมา เอามองจอดรถน่ะนะ
แม่นลงไปติดเลย
ไปหยังเพิ่นสิมา
ขนาดเพิ่นใส่จนคานแล้ว
มันนั่นแหละมันก็แล้วแต่
เพิ่นใส่จนคานก็ถือคือเก่าว่าติ
ครับ
ผู้ใดมาทุกมื้อนะ
มันไผมันมันเนาะ
เนี่ยอยู่กับเป็นการใต้บวก
ปืนก็ได้อยู่ข้างทาง
มาอีกเด้อพอน้องจอมครับแก่มือครับ มามามา
บอกแล้วใส่ตอนนี้แล้วมาใส่
พอผู้ใหญ่มาแล้วโอ้ยเราเห็นตำหูแซ่บๆว่ะ พยาบาลตำหูให้กินมันพี่รุ่น สุดยอดเลย
อยู่กลางทง
แม่น
โอ้ยสาพยังหรอ
เป็นเกียรติตัวกัน
ว่าเป็นเกียรติด้วยพยาบาลตำหูให้กิน
ไม่บ้านบ้านไหน
หมดแล้วครับตั้งหมดแล้ว
พี่มุ่นตัวบ่
แม่น
โอ้บ้านป้าน้อยบ่มา
มา
เพิ่นได้หลายบ่
บ่มันเลยเนาะ
กลางคืนบ่ได้
ได้ยามมื้อเช้า
คือบาปุ๋ย กลางคืนแผ่หมู่
ยังบ่สอบไปรุ่นนาง
ผู้รุ่นแม่เมื่อคืนนี่ยามรอบสองก็ได้อีกตัวหนึง รอบแรกยามไปแล้ววันนี้มายามอีกได้อีก
ยามมื้อเช้าเรายังหมานครับ
ยามมื้อเช้าจัง
น้องคู่โขก เดี๋ยว
ยังบ่สอบไปรุ่นเลยหลาบมาสู่หมู่กิน
ไปบ่หันยังบ่แล่นออกแปลว
ช่วยหนูได้ตั้งหลายได้กินลาบเลย
ครับ
ล่มเลย
ต้มแห้งตัว
แห้ง
หนูสิ
แม่น
ย่างหนู
ย่างหนู
ไม่เราตูดมากเลยจ้ะ
หนูเสียเปียกัน
คนมากิน
มากินหนูบ่อ้าวบัดใส่คือใส่เปลี่ยนใส่เก่งคักเดียวบัดนี้
กินบ่ได้
โอ้ยบ่ใส่ลูกคนให้พร้อมเด้เปียกห้วยพร้อม
มื้อเช้านี่บ่รุ่นไอ้ปุ๋ยคือกูกลัวแท้เฮ็ดหยังเว้ย
เป็นกุ้มหนูคน
บ่ได้คุ้มหนูไงเหรอ
พวกบ่ปุ๋ย
ยังไม่รู้
ลาบงัวแซ่บ
เนี่ย
ลาบงัวแซ่บอยู่
นี่เป็นน้ำข้นลาบผมว่าครับ เป็นไดหมกกบเอิ้นป่นกบคือมีซีดีแท้
แซ่บ
จับป่นกบตำขึ้น ป่น
ทางอุดรเพิ่นบ่เคยกิน
ป่นกบกับ
กบเลี้ยง
ป่นกบแห้ง
กบเลี้ยงเสียเปียกกับอาทิตย์
สัวกันกับวัยรุ่นว่าลมมันแห้งสิต้มน้ำใส่อยู่หั่นน่ะ
มื้อคืนไปยามบ่วง มื้อคืนไปยามบ่วงมาเดึกๆก็ นี่แล้วป่นกบแล้ว
ยาว แซ่บเลย
รอบสองอีก
บ่ยามรอบเดียวนะ
หิวมาแซ่บเบิดยามหิว
3 ทุ่ม ลมพด
เอาก้อยไข่หลังติดเลย
นั่น
แบ่งเอา
ไป
ไข่หลังกันมันสดมันแซ่บเด้ ยัง
มันไม่หรอก
คือจังไอ้ตับ
มันนัวตัว แต่คนก็บ่บางคนก็บ่มักแต่ว่ามีรุ่นมักพี่น้อง บ่แล้วคุยคือเก่า
ว่าแต่วัยรุ่นแล้ว หมู่ว่าปลาก็มาคือกันเลย
บ่ผมว่า คันอิหยังอยู่ในงัวนี่พวกรุ่นมักหมดแล้วผมเบิ่งแล้ว กินดีครับ
กินดีครับ กินพอหน่อยก็เดินหน่อย ก็มัก ปลาไหล เนื้องัวกับหนู
ของปลาด้วย
แม่น
บางทีปลาก็ขมเนาะ
เงินฝากคุณหลาย
ลมแห้ง
ต้นน้ำข่อยเป็นไรข่อยบ่ได้ซิม แบบลิ้นปากคุณหลายแม่น
กินข้าวน้ำมูล ทีมงานเริ่มมื้อนี้
ก็ขม
โอ้สุดยอดครับ
บุกอยู่ไส
นี่แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง
บุกอยู่ในบ้าน
แล้วครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยครับ เช้านี้มื้อนี้ มีลาบงัวมีย่างหนูมี
ป่นกบ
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 ปิ้งปลา
แม่นปิ้งปลาพร้อมย่างปลานิลพร้อม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเช้านี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
จ้า